วันนี้เพื่อน survey มาหาเพื่อนแวะมาหาดีใจมากเลย นี่ฉันทำ YouTube อยู่นะ
ไลฟ์สดเหรอ
เออ นี่ไม่ใช่ไลฟ์สด เพราะว่ายังไม่มีผู้ติดตามเยอะ อันนี้ก็ถ่ายคลิปทั่วไปแหละ นี่เพื่อนวิสุอยู่ห้อง6ด้วยกันด้วยนะเนี่ย จากห้อง6แล้วเราก็มาอยู่ห้อง4ด้วยกันอีกนะ
แขนพุทธ11274ร่วมรับหรือว่าหนึ่ง
เอ้ย แล้วแกจะกลับเมื่อไหร่อ่ะ
เดี๋ยวกลับแล้วเพราะว่าฟังงานว่าจะหางานกลับอยู่ เมื่อกี้นี้มีงาน รับไม่ทัน
งานอะไร
งานทัวร์เชียงใหม่
นี่ฉันพาแกไปโชว์นะว่าถ้าแกมีนักท่องเที่ยวแกจะไป
หนึ่งนั่นแหละ
มาไปแนะนำที่ไหนบ้าง
แยกบางน้ำเปรี้ยวไหวไม่ไหวเข้าหลังบ้านเลยแล้วว่าแปเพิ่มเติม
แกจะได้นำเสนอเขาอะ
ติดงาน
ที่แม่แตงนี่มันเยอะมากเลยนะ
ไม่ให้
ผ่านไหม
ป้ามาตั้งแต่เช้า
ไม่เคยมาเลย
เออฉันจะพาแกแล้วชี้นะแล้วแกจะได้เป็น
ร้าน
วันนักท่องเที่ยวมาแกจะได้จัดทัวร์มา
แกมาตั้งแต่เช้า
มันมีนะไอ้ที่เครื่องบินนั่นนะ
มีเลย
ก็มันมาเป็นเครื่องบินมาตั้ง
ร้านกาแฟ
แล้วให้คนขึ้นไปกินเหมือนว่ามีสจ๊วตมีแอร์มีอะไรหมดแต่มันตั้งอยู่ตรงกับที่เนี่ย มันเรียกว่ากาแฟชื่อว่าอะไรนะดุ๊ก
แอร์ไดมอนด์
เออแอร์ไดมอนด์มันคิดค่ากาแฟ100 บาท
ได้ขึ้นเครื่องบิน
เออแล้วก็ได้ขึ้นเครื่องบินนะมีแอร์มีอะไรมานั้นน่ะเหมือน
เหรอ
เออก็ชี้ให้ดูนะ
ครับรับแอดผม
แล้วก็
ไกลไหม
ไป
ไกลวะ
ไม่ไกลเนี่ย
ไปไปไป
ไปเออก็เนี่ย
แม่ก็อ้อมไปทางปากเปาบีดให้นะ
จะชี้ให้ดูเฉยๆไง
นะแกดูตรงปากเปาบีด
เออก็ชี้ให้ดูเนี่ยแหละก็วนมาเลยแกมีเวลาเท่าไหร่อ่ะสุ
ได้ยังไงก็ได้
เออ
เดี๋ยวมันลกเดี๋ยวเก็บกันเดี๋ยวเก็บรถกัน
อ๋อ
รถลก
เออเก็บก่อน โอ้นี่รถเพื่อนรกมากเลยเนี่ย
รก
โหเสบียงกันของเพื่อน
นั่งหน้าไง
อ๋อใช่
ช่วงนี้ช่วงโควิด
แล้วลูกค้ามานี่ไอ้มีกี่คนอ่ะสุแก
ลูกค้ามาคนเดียว
โอ้ลูกค้าคนเดียวเหรออ๋อของเยอะเหรอ
เออมันเลยเอารถใหญ่
อ๋อ
ถ้ามันเอารถเล็กมันก็ของมันไม่หมด
แกมีสองคันสีนี่แบบตู้เนาะ
แวน
เออแบบแวนเออนี่แบบแวน
เดี๋ยวย้ายไว้ข้างหลังก่อน
เก็บไป ก็อย่างเงี้ยเดินทางไกลเราต้องมีอย่างนี้แหละเพราะว่ามันก็กินไปด้วยเดี๋ยวมันหิวอะเนาะเพื่อน
ของเธอคืนเท่าไหร่อ่ะรีสอร์ทเธอเวลาฉันทำ
ฉันเดี๋ยวจะไปดูก็ห้องใหญ่นะมันนอนได้6 คนเนาะอันนั้นฉันก็ให้1,000 6 คนมันมี3 เตียงอ่ะ
3 เตียง
เออหกคน อันนั้นก็ 1,000 บาท
1,000
แต่ห้องเล็กนี่ก็ 500 บาท
อ๋อ
เออ ก็พาชมด้วย แต่ถ้านอนคนเดียวก็ 300 แต่ถ้ามาเป็นแฟนกันนะห้องเล็กนั่นก็ 500
คนเดียว 300 ก็มี
ใช่
เฮ้ย 300 ถูกนี่หว่า
ก็นั่นก็มากับเพื่อนมาคนเดียวอย่างเงี้ย ก็เพื่อนของเพื่อนเขาแนะนำมา บางคนมันได้ย้ายไปแม่ฮ่องสอนนะ มันก็มาลงนี่ก่อนใช่ไหม แล้วมันก็ไปแม่ฮ่องสอนทางนี้อย่างเงี้ย ก็ละวัน